นี่คือเรื่องราวดีๆของกลุ่มใจฟ้ากระปุกบุญ หรือเราเรียกพวกเขาเหล่านี้ว่าจิตอาสาคุณธรรม สวพ เก้าหนึ่ง ค่ะนะคะ แล้วก็มีนี่ ฝ่ายบัญชีเนี่ยค่ะ แกะกันอย่างนี้เลย นี่เป็นน้ำใจของคนในสังคมกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ทำงานกันมาแบบนี้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ค่ะ วันนี้โอป้าพามาหาเรื่องดีๆที่นี่นะคะ บริเวณนี้เป็นที่ที่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ซึ่งทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนกลุ่มกระปุกบุญค่ะ หรือว่าใจฟ้ากระปุกบุญ หรือที่เราเรียกท่านเหล่านี้ว่าจิตอาสาคุณธรรม สวพ เก้าหนึ่ง ค่ะ จะมารวบรวมเงินที่ได้จากตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นกระปุกนะคะ กระปุกตรงนี้จะวางไว้บนแท็กซี่เนาะ
ค่ะ
วางไว้บนแท็กซี่ของของแต่ละท่าน แล้วก็ผู้โดยสารก็จะหยอดกระปุกนี้ด้วยอีกวิธีหนึ่งหรือค่าโดยสารที่เกินจากมิเตอร์นะคะ
หยอดกระปุกตรงนี้ หรือ
เนี่ยพี่ๆแท็กซี่อาสาของเราก็จะ
หยอดลงกระปุก
ที่เหลืออ่าที่เหลือสมมุติว่าค่าโดยสาร ห้าสิบ บาท ผู้โดยสารให้มา หนึ่งร้อย
ก็ใส่ลงไปห้าสิบบาท
หยอดไปเลยห้าสิบเลยอ่าใช่ไหมคะ นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำมานานมากอ่ะ
นี่ไงเอา
อ่ะตอนนี้เราจะเจอกันเราต้องใส่หน้ากากกันหน่อยนะคะ ใส่หน้ากากกันนิดนึงอ่าสมาชิกของเราจิตอาสาของเรานอกจากจะเป็นโชเฟอร์แท็กซี่แล้ว ท่านนี้ท่านนี้
ขับฟอร์จูเนอร์
ท่านนี้ ขับ Fortuner
ครับผม
ค่ะ แล้วยังไงคะ
ก็
กระปุกไปหยอดเหมือนกัน
กระปุกก็ไปหยอดเหมือนกันครับ เป็นสมาชิก
อืม
อ่ามานานแล้วครับ
ใจฟ้ากระปุก
ใจฟ้าจะกระปุกบุญมานานแล้วครับผม
อ๋อ อ๋อคือเอากระปุกเนี่ยไปหยอดเอง
ครับผม
อื
ครับ
มเก็บสะสมเองแล้วก็พอเต็มก็มาเปิด
ครับ
โอ้โห
บางทีก็ได้มากได้น้อยครับผม
ยินดี ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่กำลังกำลังที่เราจะให้แต่ว่ามีใจเนาะ
ครับ
ครับ
คุณฤทธิชัย
ครับผม
เป็นประธานในณขณะนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาก็คือลุงทองคำร่วมรักบุญค่ะ
ลุงทองคำร่วมรักบุญ
ค่ะและ
ครับตอนนี้ก็มาทำงานต่อลุงทองคำ
ค่ะ ซึ่งก็ทำมาตั้งนานแล้วล่ะ
ก็ ครับก็อยู่ด้วยกันมานาน
เป็นไม้เป็นมือให้ลุงทองคำมานานแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้ก็พาละเป็นผู้นำองค์กรละ
ครับก็ยินดีนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ยินดีช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
และก็ช่วยวัดพระบาทน้ำพุนะครับร่วมกับสวพเก้าหนึ่งเรา
อ่า ค่ะ
นะครับก็ดูแลสังคมไปด้วยกัน
ค่ะ
นะครับไม่ไม่ว่าจะท้องถนน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วยทุกอย่าง
อ่า
รวมทั้งมีโครงการโรงเย็นด้วย
โอ
นะครับที่ตั้งอยู่ตรงนี้คือตู้โรงเย็น
้ มีเยอะเลยค่ะ
ครับเราก็หกปีปีหนึ่งถวายสองครั้งให้วัดที่ไม่มี
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะครับก็ได้จากสวพเก้าหนึ่งเรา
ค่ะ
นะครับที่เป็นสื่อกลางนะที่ช่วยประชาสัมพันธ์นะใครอยากร่วมบุญหรือว่าร่วมบุญโรงเย็น หรือว่าจะร่วมบุญกระปุกบุญถวายวัดพระบาทน้ำพุเพราะว่าหกเดือนครั้งหนึ่ง
ค่ะ อา
ครับรอบนี้ก็คงเป็นมีนาปีหน้าครับ
นะคะ โอเคเลย
เดือนมีนา
ก็เก็บรวบรวมใส่กระปุกไว้นะคะ
ครับเก็บรวบรวม ทุกท่านก็เข้ามาในสภทุกวันที่ยี่สิบห้าของเดือน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เดือนนี้เป็นวันยี่
ถ้ายี่สิบห้าไหนตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็เขยิบมาเป็นวันจันทร์อา
ตรงเสาร์อาทิตย์อ่าเลื่อนขึ้นอ่าเลื่อนขึ้นครับ
ได้เลย เดี๋ยวจะขอชมข้างในหน่อยว่า
ครับครับผม
เขาเตรียมอะไรมาเยอะแยะเลยนะคะ อาหารการกินก็เตรียมมาเอง ข้าวปลาอาหาร น้ำดื่มเตรียมมาเองค่ะ แล้วก็มีบริการอย่างอื่นด้วยนะคะ ตัดผมด้วยเราไปดูกันค่ะ นะคะ แล้วก็มีนี่ ฝ่ายบัญชีเนี่ยนับกันเลย แล้วก็บันทึกเก็บเนาะ นี่เป็น ระเบียบกติกาเลยนะ ตรวจสอบได้โปร่งใส นี่ จิตอาสาเก่าแก่เรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สบายดีนะคะ
ครับก็สบายดีครับ
โอ้ นี่อะไรคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ครัวซาค่ะ มีนวด
อ๋อ
มีนวด มีตอกเส้นค่ะทำให้ฟรี
โอ้มีนวดมีตอกเส้นทำให้ฟรีมาเลยทุกครั้งที่มาเปิดกระปุก
ทำให้ฟรีค่ะ
อันนี้ นี่คู่ชีวิตลุงลุงทองคำนะคะ
สวัสดีค่ะ
ยังทำงานกันอยู่ แล้วก็คู่ชีวิตลุงแมน <laughs> คุณวิบูลย์นะคะ <laughs> มาดูต่อนี่ คนที่กำลังถูกตัดผมอยู่ โอ้โหหล่อมากเลย
ครับธรรมะสวัสดีครับ
อือหือ
ครับผม <laughs> วันนี้ก็จิตอาสาเรามาบริการตัดผมนะฮะ
โอ้โห ค่ะ
ในโอกาสจัดกิจกรรมเปิดกระปุกนะฮะที่สภเก้าหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ่า
กราบขอบพระคุณครับผู้ใจบุญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยมีเขาเขาจัดเตรียมกันมาเองแล้วดูอาหาร อาหารก็พร่องไปเยอะพอสมควรแล้ว เพราะว่า ทำ แต่เช้า เปิดแต่เช้าแล้วก็ทำกับข้าวมากินกัน อุ๊ย อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ นี่ทำกับข้าวกันสดๆเลย นี่อะไรคะเนี่ย
ขนมกล้วยทอด
โอ้โห
เป็นแต่กล้วยมันหมดพอดีเป็นเป็นขนมเอ่อตุ๊บตับแทน
<laughs>
กรอบมาก ๆเลยค่ะ
กรอบมากๆเราชิมดูได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหนี่
ทำให้เพื่อนสมาชิกเรากินได้
จัดกันอย่างนี้เลย
เป็นกับข้าว
ค่ะ
มีส้มตำด้วยนะครับ
อ่า มีส้มตำด้วย สวพเก้าหนึ่งเราก็เป็นแค่ เป็น เป็นสักขีพยานเท่านั้นเอง แล้วก็ให้สถานที่ในการจัดทำเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ นี่เหรียญเหรียญอะไรก็ได้มาอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แกะกันอย่างนี้เลย นี่เป็นน้ำใจของคนในสังคมกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ทำงานกันมาแบบนี้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ค่ะ การให้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะ แล้วก็นี่ นี่คือเวลาทุกครั้งที่มานะคะ ท่านไหนที่ ใช้บริการแท็กซี่นะคะ แล้วเห็นกระปุก ก็ร่วมทำบุญกับเราได้
ตามตามร้านด้วยดร
อา ค่ะ ตามสถานที่ต่างๆ
ปั๊ม
ค่ะ
ปั๊มนะครับปั๊มไก่วัดไก่เตี้ย
ค่ะ
บุญถนอมวัดไก่เตี้ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็ไปตั้งที่ปั๊มน้ำมัน
ค่ะ
และร้านค้าต่างๆ ที่ร้านกับข้าวร้านอะไรก็ไปตั้งครับ
อื
ตามห้างอีก
ม ค่ะ
ในห้างแมคโครก็มีนะครับที่ไปตั้ง
ค่ะ เห็นกระปุกนี้เมื่อไหร่ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ กระปุกบุญ สาธุนะคะ อนุโมทนาค่ะ ค่ะ นี่คือความดีงามของคนในสังคมกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งที่ยังคงยึดมั่นทำงานกันต่อไปนะคะ ทำความดีกันต่อไปค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆของกลุ่มใจฟ้ากระปุกบุญ หรือเราเรียกพวกเขาเหล่านี้ว่าจิตอาสาคุณธรรม สวพ เก้าหนึ่ง ค่ะ ให้ไม่มีวันหยุด ให้ไม่มีวันสิ้นสุด และการให้จะไม่หยุดอยู่ที่เรา เราจะสืบต่อการให้ตลอดไปค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆที่โอ้ป้าหามาเล่าให้ฟังในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ